สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน12ราศีที่เราจะได้มาพูดมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ราศี ขอโทษค่ะ ราศีมังกรที่เราจะพูดในคลิปวิดีโอนี้ คือราศีที่แข็งแกร่ง มั่นคง เด็ดเดี่ยว เชื่อมั่น แต่ทุกอย่างในชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ณ เวลาหนึ่ง คุณอาจจะนั่งอยู่ตรงนี้ แต่อีกชั่วโมงหนึ่ง คุณอาจจะเดินไปที่อื่น ทุกๆชีวิต ทุกๆกงล้อแห่งการหมุนเวียน ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา บางครั้งบางสิ่งเราสามารถหยุดได้ แต่เราไม่สามารถหยุดเวลาได้ เราไม่สามารถหยุดการเคลื่อนที่ของเวลาได้ อย่าจมอยู่กับความทุกข์ อย่าจมอยู่กับความสุข มากเกินไป ขอให้เรารู้จักการปล่อยวาง ให้ทุกอย่าง balance กัน แล้วคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง ทุกๆคลิปวิดีโอของ Mahadevi phayakorn จะพูดอยู่เสมอว่า ความศรัทธานำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณมีความพยายาม จงเชื่อไว้เถิด ถึงแม้คุณจะทุกข์ แต่จงเชื่อมั่น เมื่อคนเราไม่ได้ทุกข์ไปตลอด มันต้องเจอสุขบ้างสิ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังทุกข์อยู่ นำพาซึ่งไปสู่ความสุข เราจะมาเริ่มต้นการทำนายของราศีมังกร ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ การงานของคนราศีมังกรนั้น ในช่วงต้นปีแรกอาจจะพบกับปัญหาบ้าง ติดขัดบ้าง อุปสรรคบ้าง จนท้อที่จะต่อสู้ แต่หลังจากครึ่งปีหลังมา คุณจะพบกับความสำเร็จและข่าวดี ผู้ใหญ่ที่เคยหันหน้าออกจะกลับเข้ามาช่วยเหลือคุณ จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนำพาในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ คือจะได้พบกับผู้อุปถัมภ์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เกณฑ์การงานจากที่ไม่ดีจะค่อยๆดีขึ้น อย่าได้กังวล คุณจะได้พบกับผู้อุปถัมภ์ คุณจะมีเกณฑ์การเงินเข้ามา จะได้เป็นกอบเป็นกำ จะได้เงินที่ลงทุนเอาไว้ ครึ่งปีแรกคุณลงทุนไปเยอะ การเงินก้อนใหญ่ของคุณจะกลับมา ขอให้คุณเชื่อมั่นกับการลงทุนของคุณ จะมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า ส่วนเรื่องของความรัก คนที่ผิดหวัง ช้ำรัก ระหองระแหง เกี่ยวกับความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังเกณฑ์การทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น หรืออาจจะมีรักซ้อนซ่อนรัก ทำให้คุณต้องปวดใจ ทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น แต่คนโสดมีข่าวดี จะได้พบกับความรัก พบกับสิ่งใหม่ๆ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา และอาจจะได้ของขวัญ ของมีค่า ได้บ้าน ได้รถ ได้สิ่งใหม่ๆ อาจจะได้ทั้งจากตัวเอง หรือมีบุคคลให้คุณมา แต่ช่วงนี้คุณอาจจะได้รับข่าว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากสิ่งเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ อะไรเก่าๆ ที่หายไปนาน อาจจะกลับมาให้คุณได้พบกับความทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ และอยากจะให้ระมัดระวังกับบุตรบริวารหรือคนที่มีอายุน้อยกว่า จะทำให้คุณทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ ส่วนสำหรับการเดินทาง ราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ไปต่างจังหวัด ต่างอำเภอ หรือต่างประเทศไปเลยค่ะ เพราะช่วงนี้ราศีมังกรมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล ไปต่างจังหวัด ต่างประเทศ หรือติดต่องานเกี่ยวกับธุรกิจการงานกับการเดินทาง จะประสบความสำเร็จค่ะ เงินก้อนใหญ่จะเข้ามา ความรักจะดีขึ้น โชคลาภเบาๆกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เพราะช่วงนี้โชคลาภของคุณอยู่ในดวงดาวที่ไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ เสี่ยงให้น้อยหรือผ่อนเบาเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภค่ะ Mahadevi phayakorn หวังเป็นอย่างยิ่งกับการทำนายดวงชะตา จะเป็นแนวทางให้กับราศีมังกรพบกับความสุขความสำเร็จ สามารถกดติดตามราศีทุกๆราศีและทุกๆสัปดาห์ของคลิปวิดีโอของ Mahadevi phayakorn ได้ ขอความสุขความสำเร็จจงเป็นของทุกท่าน ขอบคุณค่ะ